สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมเติมไขมัน Channel วันนี้จะมาทำเมนูต้มยำทะเลน้ำข้นนะครับผมก่อนอื่นเรามาเตรียมเครื่องกันเลยนะครับผม อันนี้ผมใช้ตะไคร้ประมาณ สี่ถึงห้า หัวนะครับ มาทุบก่อนหั่นนะครับผม เพื่อเพิ่มความหอมของตะไคร้นะครับ เวลาต้ม ข่าก็เหมือนกันนะครับ ทุบไปเลยนะครับผม ส่วนหอมแดงกับกระเทียมใครจะโขลกก็ได้นะครับผม ไม่ต้องทุบก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับผม มะนาวนี่ใช้ประมาณสัก สี่ถึงห้า ลูกก็ได้นะครับ แล้วแต่ปริมาณที่เราทำนะครับผม ถ้าใครชอบเปรี้ยวหน่อยก็ใส่เยอะหน่อยนะครับผม รากผักชีก็ทุบนิดนึงนะครับ เห็ดฟางนี่ใส่ตามชอบเลยนะครับ หรือสามารถใส่เห็ดเป็นเห็ดอย่างอื่นก็ได้นะครับ เห็ดนางฟ้าอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ส่วนพริกที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นพริกแห้ง พริกขี้หนูแดงแล้วก็พริกขี้หนูสวนนะครับผม อันนี้ใส่พริกแห้งลงไปนะครับ แล้วก็ใส่เกลือตามลงด้วยนะครับ ถ้าโขลกพริกจะได้ละเอียดง่ายมากขึ้นนะครับผม ประมาณนี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องละเอียดมาก ตามด้วยพริกขี้หนูสวนและพริกขี้หนูแดงนะครับผม ได้ที่แล้วครับผม ตั้งกระทะพร้อมแล้วนะครับ ใส่เกลือหนึ่งช้อนพูนนะครับผม แล้วก็ตามด้วยข่าตะไคร้รากผักชีลงไปเลยนะครับผม ตามด้วยหัวหอมกับกระเทียมที่เราโขลกไว้นะครับ ลงไปเลย แล้วก็คนไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้เกลือละลาย ตามด้วยน้ำตาลทรายสักสอง ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยน้ำปลาสัก ประมาณหกช้อนนะครับ หกช้อนโต๊ะนะครับผม เดี๋ยวถ้ารสชาติไม่ได้ที่ค่อยปรุงเพิ่มตอนเสร็จแล้วนะครับผม ตามด้วยพริกเผานะครับ อันนี้ผมใส่ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะหน่อยๆนะครับผม แล้วก็คนให้พริกเผาละลายนะครับ แล้วก็ตามด้วยเห็ดฟางนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ เติมลงไปเลย อันนี้มะเขือเทศนิดนึงนะครับผม ผมใส่ไปลูกนึงนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่เป็นทะเลที่เราเตรียมไว้นะครับ เป็นกุ้งเป็นหมึกลงไปได้เลยนะครับผม อย่าเพิ่งคนนะครับผม เดี๋ยวจะทำให้ต้มยำของเรามันมีกลิ่นคาวนะครับผม จะต้มไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ เติมนมข้นจืดลงไปเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมให้กับน้ำต้มยำเรานะครับผม ตามด้วยชีฝรั่งนะครับผม ใบมะกรูดด้วยนะครับผม ฉีกเลยนะครับผม พอสุกแล้วให้ปิดไฟเลยนะครับผม เติมพริกแห้งลงไปนะครับผม แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูแดงและพริกขี้หนูสวนที่เราโขลกไว้แล้วนะครับผม แล้วก็ตามด้วยมะนาว อันนี้ขึ้นอยู่กับใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะครับผม อันนี้ผมใส่ไปสักสี่ลูกนะครับ อันนี้ทำเยอะหน่อยนะครับผม คนให้เข้ากันเลยนะครับ อันนี้ผมขอเติมผงปรุงรสอีกนิดนึงนะครับผม เสร็จสิ้นแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม